ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเลี้ยงกระต่ายนะคะ ตัวนี้เป็นกระต่ายของปังเองค่ะ Holland Lop เพศผู้นะคะ ชื่อน้องโก้อายุ 4 เดือนแล้ว 4 เดือนจะ 5 เดือนแล้วนะคะ วันแรกหรือ 2 วันแรกที่นำน้องไปจากฟาร์มนะคะ อย่าเพิ่งเล่นกับน้องนะคะ เพราะว่าน้องอาจจะมีภาวะเครียดแล้วก็กลัวนะคะ เนื่องจากแบบน้องเพิ่งย้ายสถานที่ใหม่นะคะ แล้วก็ยังไม่คุ้นเคยกับสถานที่นะคะ อาจทำให้น้องเครียดได้นะคะ อาหารหลักของ Holland Lop นะคะ จะเป็นหญ้าทิโมธีหรือหญ้าอัลฟาฟาแล้วก็น้ำสะอาดนะคะ น้ำสะอาดเราควรใส่ไว้ให้ตลอดเวลาเลยนะคะ ค่ะสำหรับสถานที่นะคะ เราควรเลือกสถานที่ที่เป็นคอกหรือกรงนะคะ ที่ปลอดภัยสำหรับน้องกระต่ายนะคะ เนื่องจากนะคะป้องกันการโดนสิ่งของกีดทับหรือสัตว์อื่นทำร้ายหรือโดนไฟดูด แล้วก็อาหารนะคะ อาหารของเราอาหารของมนุษย์ อาหารของคนหรืออาหารของเจ้าของเนี่ยไม่ควรให้กระต่ายรับประทานเป็นเด็ดขาดนะคะ เพราะน้องจะมีอันตรายได้ อันตรายถึงชีวิตเลยนะทุกคน ช่วงที่น้องเขาอายุ 3-4 เดือนนะคะ น้องเขาก็จะแบบมีการยืดตัวนะคะ ตัวก็จะแหลมๆนะคะ อย่าตกใจนะคะ เดี๋ยว 5 เดือนน้องเขาก็จะกลับมาหน้ากลมเหมือนเดิมค่ะ เราจะไม่อาบน้ำให้กระต่ายนะคะ นอกจากที่แบบน้องสกปรกแบบมากๆจริงๆ ให้ใช้ผ้านะคะ ชุบน้ำอุ่นแล้วก็เช็ดขนน้องให้สะอาดให้แห้งนะคะ วิธีการอุ้มกระต่ายนะคะ วิธีการอุ้มกระต่ายเนี่ยคือเราจะไม่จับหูน้องแล้วอุ้มแบบนี้นะคะ เพราะว่าที่หูน้องจะมีเส้นประสาทเยอะนะคะ อาจทำให้เส้นประสาทของน้องขาด หรือเส้นประสาทของน้องเนี่ยตายได้นะคะ เราจะใช้การจับบ่าหลังนะคะ ยกขึ้นแล้วก็ใช้มือช้อนก้นของน้องค่ะ ไม่ดึงหูน้องนะคะ ไม่อุ้มน้องที่ท้อง ไม่จิกหนังที่หลังขึ้นแบบนี้นะคะ ไม่จิกแบบหนังขึ้นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นวิธีการอุ้ม เราจะช้อนแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยน้องก็จะไม่ดิ้นนะคะ และน้องก็จะรู้สึกปลอดภัย <laughs> นี่ค่ะ แต่ตาเหลือกมากตอนนี้รู้สึกปลอดภัย <laughs> ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปแนะนำการเลี้ยงกระต่ายเบื้องต้นของปั๊มนะคะ ครั้งหน้าจะมีคลิปอะไรมาฝากทุกคนกันต้องรอติดตามนะคะ วันนี้เราต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เราชมคลิปหน้านะคะ